ลูกปลานิลตัวหนึ่งแหวกว่ายไปมาภายในตู้ปลาด้วยความตกใจ เด็กชายซึ่งได้จับลูกปลานิลมาขัง เอ่ยถามคุณตาว่า
คุณตาครับ ลูกปลานิลตัวเล็กแค่เนี้ย จะกลายเป็นปลานิลตัวโตๆที่คุณแม่เคยซื้อมาทำเป็นกับข้าวให้เรากินได้จริงเหรอครับ
อืมได้สิหลาน ปลานิลน่ะเป็นปลาที่เจริญเติบโตเร็วและแข็งแรง เป็นอาหารโปรตีนที่มีความสำคัญต่อคนไทยมายาวนานนะ เดี๋ยวตาจะเล่าประวัติของปลานิลให้ฟังนะ แต่เมื่อฟังจบหลานจะต้องเอาลูกปลานิลตัวนี้ไปปล่อยในบ่อที่เดิมนะ เพราะมันน่ะยังตัวเล็กอยู่เลย
ได้ครับคุณตา
ปลานิลน่ะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น โดยเมื่อปี 2508 เจ้าฟ้าชายอากิฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่นในขณะนั้น ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายลูกปลาชนิดหนึ่งจำนวน 50 ตัว แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ทรงนำไปทดลองขยายพันธุ์ในบ่อปลาสวนจิตรลดาจนประสบผลสำเร็จ ทรงพระราชทานชื่อปลาชนิดนี้ว่าปลานิล เหนืออื่นใดนะ พระองค์ได้พระราชทานพันธุ์ปลานิลสายพันธุ์จิตรลดาจำนวน 10,000 ตัว ให้แก่กรมประมงนำไปขยายพันธุ์ทรงให้แจกจ่ายแก่พสกนิกร และปล่อยลงตามแหล่งน้ำต่างๆ นับจากนั้นนะคนไทยก็มีปลานิลไว้รับประทานอย่างไม่ขาดแคลน แถมยังสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงปลา
หลังจากฟังเรื่องราวจบ เด็กชายได้นำลูกปลานิลไปปล่อยในบ่อน้ำเพื่อให้ลูกปลาตัวน้อยได้เจริญเติบโตเป็นปลานิลตัวโตๆต่อไป